กลับมาอย่างยิ่งใหญ่สมการรอคอย NIDA Alignment สองพันยี่สิบสี่ งานเสวนาทางธุรกิจที่ถูกจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน จากรุ่นต่อรุ่นของศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน หลักสูตรบริหารธุรกิจ Executive MBA สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ โดยมีคุณสมเกียรติ เรือนแก้ว ประธานนักศึกษา EMBA รุ่น สามสิบเอ็ด คุณธนันสวง โถสุวรรณจินดา ประธานนักศึกษา EMBA รุ่น สามสิบสอง คุณกมลลักษณ์ วัชรวงศ์ชัย ประธานนักศึกษา EMBA รุ่น สามสิบสาม คุณสุรสิทธิ์ ศรประสิทธิ์ ประธานนักศึกษา EMBA รุ่น สามสิบสี่ และคุณยุทธนา รักชลธี ประธานนักศึกษา EMBA รุ่น สามสิบห้า ร่วมเป็นประธานจัดงานณโรงแรมเรเนซองส์ราชประสงค์ โดยสำหรับงาน NIDA Alignment สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงบ่ายกับกิจกรรมเสวนาวิชาการในหัวข้อ Rethink Restart Refocus ปรับกลยุทธ์ธุรกิจไทยสู่อนาคตใหม่ เปิดมุมมองเศรษฐกิจไทยในปี สองพันยี่สิบห้า และ ห้า ปีข้างหน้า ผ่านการวิเคราะห์ของคุณวิวัฒน์ เหมมนทารบ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และคุณวรังคณาอิ่มอุดม ผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจมหภาค ธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นการจุดประกายให้กับผู้ร่วมงานในการยกระดับธุรกิจ และสร้างพลังขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศ โดยมีแขกรับเชิญพิเศษ คุณลภัสปาลิน เลิศธราภัทรวงศ์ นักข่าวหน้าใหม่ไฟแรง รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในช่วง Business Talk อีกด้วย
ก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้นะครับ ก็เพื่อแสดงความยินดีกับศิษย์เก่า คณะบริหารธุรกิจของนิด้านะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Executive MBA ในการสำเร็จการศึกษาและกำลังจะเดินเข้าสู่โลกธุรกิจในความเป็นจริงนะครับ เราก็เลยมาแสดงความยินดี แล้วก็มี guest speaker ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการธุรกิจมาให้คำแนะนำเพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าของพวกเราครับ
ครับ งานนี้จริงๆอ่ะเราจัดทุกปีก็คือเอ่อเป็นการรวมรุ่นตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันเลย เพื่อให้มี connection และก็ relation มาพบปะเจอกัน จะได้มีเอ่อบางคนก็มีธุรกิจนู่นนี่นั่นอะไรก็มาเจอกันแล้วมาจอยกันนะครับ เป็นเป็นการรวมพี่รวมน้องประจำปีนะครับ
ครับก็งานนี้จริงๆก็ไม่ได้จัดมาแล้วประมาณ ห้า ปีนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้มันร่วมเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มีเจ้าภาพร่วมถึง ห้า รุ่นนะครับ เพื่อแสดงศักยภาพของคณะบริหารธุรกิจนะครับ ก็คือ EMBA ของนิด้าครับ แสดงศักยภาพแล้วปีหน้าเนี่ยจะยิ่งใหญ่มากกว่านี้ครับ
วันนี้เรามีตัวแทนนะครับทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน คือในส่วนของ ธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมาให้คำบรรยายครับผม
ใช่ใช่ครับ จริงๆก็คือเหมือนเรารวมนักธุรกิจ ก็คือคนที่มาเรียนนิด้าส่วนมากก็เป็นนักธุรกิจ หรือผู้บริหารระดับสูง เพราะงั้นเนี่ยการรวมตัวกันเนี่ยมันเหมือนกับมาได้แลกเปลี่ยนความคิดการต่อยอดในธุรกิจด้วยกัน เพื่อ เอานำความรู้ที่เราเรียนมาให้ไปใช้ประโยชน์ให้ได้ เพื่อธุรกิจและก็เพื่อประเทศชาติด้วย
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากการเรียนรู้นะครับ หนีไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ connection และก็การสร้างสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างรุ่นพี่นะครับ แล้วก็รุ่นน้องนะครับ กับคณาจารย์ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราตรงนี้จะสร้างสังคมที่สามารถนำพาไปสู่ให้ประเทศไทยเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในปีหน้าแน่นอนครับ ในปีหน้าเนี่ยครับเราอาจจะได้แง่คิดนะครับ หรือจากความคิดเชิงบวกของเหล่านักศึกษา เอ็ม บี เอ ของนิด้า ก็คือการที่เราจะทำให้สังคมนะครับ และหน่วยงานเอกชนเนี่ยพึ่งพาตนเองนะครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาหน่วยงานอื่นๆที่ทำให้เราอาจจะติดขัดด้วยกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อี เอ็ม บี เอ ของนิด้าเนี่ยจะคิดนอกกรอบอยู่เสมอครับ
ก็ ในแง่มุมของการจัดงานวันนี้นะครับ เราพยายามจะ ผลักดัน นักธุรกิจที่อยู่ในที่มาเรียนนิด้ากันนะครับ เพื่อนำความรู้ไปใช้ แล้วก็ต่อยอดไปถึงปีหน้า เพื่อให้ปีหน้า จะมีอาจจะมีอะไรที่ดีกว่าปีนี้ ซึ่งธุรกิจมันต้องดีกว่าทุกปี ผมหวังว่าปีหน้าน่าจะมีคนที่เป็นนักธุรกิจดีๆ มาเรียนแล้วก็นำความรู้ไปใช้
ครับคือนอกจากความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่อาจารย์นำมาถ่ายทอดให้พวกเราแล้วนะครับ วันนี้เราได้เริ่มโครงการใหม่ ก็คือเป็นการรวมตัวเพื่อสร้าง Business Connection ในกลุ่มรุ่นพี่รุ่นน้องของ นิด้า นะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์หรือว่าเป็นการต่อยอดทางธุรกิจ ในการที่เราจะพัฒนาองค์กรไปได้ในอนาคตนะครับ เพื่อเป็นการดึงดูดทุกคนมาเรียนต่อที่ นิด้า กันครับ